สวัสดีครับ มาดู ขั้นตอนต้มน้ำขิงนะครับขิงนะครับขิง1กิโลนะครับถ้าขิง1กิโลนะครับใช้น้ำประมาณ9กิโลนะครับขิง1กิโลต่อน้ำ9กิโลนะครับอันนี้ขิงไม่ถึง กิโลนะครับ ถ้าขิง1กิโลนะครับต่อน้ำ9กิโลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับถ้าขิง1กิโลนะครับน้ำตาลทรายนะครับ800กรัมถึง900กรัมนะครับน้ำตาลทรายนะครับนี่นะครับน้ำตาลทรายขาวนะครับ มาดูขั้นตอนการทำนะครับการต้มน้ำขิงนะครับ นี่นะครับขิงนะครับเราจะสับเราจะทุบยังไงก็ได้นะครับล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ น้ำตาลทรายนะครับเราจะคั่วน้ำตาลทรายก่อนนะครับ เราไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ เราจะคั่วน้ำตาลทรายนะครับจนเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือจนเป็นคาราเมลนะครับ เราจะคั่วน้ำตาลจนเป็นคาราเมลนะครับ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ น้ำ9กิโลนะครับถ้าเกิดว่าขิง1กิโลนะครับนี่นะครับน้ำเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เตรียมเรียบร้อยนะครับน้ำนะครับเราเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับหม้อที่จะคั่วน้ำตาลนะครับ ต้องเป็นหม้อ แบบนี้นะครับ หม้อสเตนเลสไม่ค่อยจะดีนะครับมันจะไหม้เร็วนะครับถ้าหม้อแบบนี้นะครับตูดต้องเรียบๆนะครับตูดต้องเรียบนะครับ ตูดต้องเรียบนะครับตูดหม้อนะครับ น้ำตาลอย่าให้ไหม้นะครับไหม้ไม่ได้เลยนะครับเราต้องคนบ่อยๆอย่างนี้นะครับ เราคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราผัดเราคั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วจนน้ำตาลเราเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับเริ่มจะเป็นคาราเมลนะครับ เราจะคั่วจนเป็นคาราเมลนะครับ
Like it doesn't
เราจะคั่วจนเป็นคาราเมลนะครับ คั่วไปจนเป็นคาราเมลนะครับเป็นสีคาราเมลนะครับ เห็นไหมครับ คั่วจะเป็นสีคาราเมลนะครับแต่อย่าให้ไหม้นะครับ อย่าให้ไหม้นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ
Getting dog.
นี่นะครับพอได้เป็นสีน้ำตาลเป็นสีคาราเมลอย่างนี้นะครับเราก็เอาขิงที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ ขิงต้องล้างแล้วก็ให้สะอาดนะครับ เรา จะผัดอย่างนี้ประมาณ5นาทีนะครับ 3-5 นาทีนะครับ เราจะคั่วอยู่อย่างนี้นะครับประมาณ 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็เร่งไฟขึ้นนะครับ 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยใส่น้ำนะครับ นี่นะครับเราจะผัดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เราจะผัดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ผัดประมาณสัก5นาทีนะครับ3นาที5นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็ จะเอาน้ำที่เรา ตั้งไว้นะครับที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับสีน้ำขิงนะครับเห็นไหมครับ สีน้ำขิงจะต้องเป็นแดงใสนะครับไม่ใช่แดงขุ่นนะครับ นะครับ เราจะตั้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ปิดฝานะปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะครับ1ชั่วโมงนะครับเราจะตั้งนะครับให้ไฟอ่อนๆนะครับถ้ามันเดือดมาก่อนนะครับให้ เดือดมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับน้ำขิงจะต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ น้ำขิงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะอันนี้เพิ่งเดือดนะครับ อันนี้เพิ่งเดือดนะครับน้ำขิงของเรานะครับเราจะตั้งไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับนี่น้ำขิงของเรานะครับจะต้องแบบแดงใสนะครับจะไม่แดงขุ่นนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่า พอเราตั้งมันเดือดแล้วนะครับให้เราปรับไฟนะครับ ให้เดือดประมาณนี้นะครับ1ชั่วโมงนะครับให้เดือดประมาณนี้นะครับ1ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ให้เดือดประมาณนี้นะครับอย่าให้เดือดแรงนะครับ1ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับเราจะผัดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เราจะผัดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ผัดประมาณสัก5นาทีนะครับ3นาที5นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็ จะเอาน้ำที่เรา ตั้งไว้นะครับที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับสีน้ำขิงนะครับเห็นไหมครับ สีน้ำขิงจะต้องเป็นแดงใสนะครับไม่ใช่แดงขุ่นนะครับ เราจะตั้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ปิดฝานะปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะครับ1ชั่วโมงนะครับเราจะตั้งนะครับให้ไฟอ่อนๆนะครับถ้ามันเดือดมาก่อนนะครับให้ เดือดมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับน้ำขิงจะต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ มาดูน้ำขิงนะครับได้แล้วนะครับเราต้มได้แล้วนะครับ1ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สีน้ำขิงก็จะต้องออกแบบนี้นะครับ ต้องแดงใสนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสีน้ำขิงจะออกแดงใสนะครับไม่แดงขุ่นนะครับ นี่นะครับเราก็จะต้องปิดไฟนะครับ ถ้าจะขายเราก็กรองนะครับถ้าเราจะ ขายเราก็กรองนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ไปขายนะครับเราก็ปล่อยแช่ไว้ก่อนประมาณ1ชั่วโมงนะครับค่อยกรองนะครับ นี่นะครับน้ำขิงของเรานะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ได้แล้วก็ปิดไฟนะครับปิดไฟทิ้งไว้ก่อนนะครับค่อยกรองทีหลังนะครับ เดี๋ยว หยิบสังขยามาใส่ในพ่อสองอันเลย วางก่อน เดี๋ยว หยิบสังขยามาใส่ในพ่อสองอันเลย เร็วๆเลย สองอันมาใส่ สองอัน วาง ไปกลับไป ไปกลับไป ใส่ไป